ส่องโพสต์เหล่าคนรอบข้างสื่อถึงตัวตนของเชอรีนสุดๆ จากประเด็นที่เชอรีนเดอะสตาร์หรือเชอรีนณัฐจารีหรเวชพร้อมทนายแก้วออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตสามีหลังจากที่เธอประกาศเลิกรากันไปเมื่อเดือนตุลาคมปี 66 พร้อมแจ้งว่าการกระทำของอดีตสามีไม่เกี่ยวกับตนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วซึ่งวันนี้ 23 กรกฎาคม เธอออกมาเผยภาพร่างกายฟกช้ำมีบาดแผลริมฝีปากพร้อมเผยว่าตนนั้นถูกสามีทำร้ายร่างกายมาตั้งแต่คบกันจนทนไม่ไหวหนีออกจากบ้านและเลิกกันแต่ก็ยังถูกคุกคามไม่หยุด สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของสาวเชอรีนพบว่าเธอแชร์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว chereen.hvk จากเพื่อนพี่น้องที่ออกมาโพสต์ให้กำลังใจเธอจำนวนมากพร้อมทั้งเผยคลิปสั้นๆน่ารักน่ารักจูงมือลูกสาวเดินห้างด้วย แต่ละโพสต์ที่ทุกคนโพสต์ถึงเธอสื่อให้เห็นว่าสาวเชอรีนเป็นคนดีมากๆมีแต่คนรักเอ็นดูและห่วงใยเธออย่างไรก็ตามทางทีมงานที่นี่ .com ขอเป็นกำลังใจให้สาวเชอรีนนะคะ